ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็ง,แ,ขงและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่1ตุลาในหัวข้อเรื่องที่มีซือว่าศึกษาพระคัมภีร์ และพระวจ,จนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเหยนหู้และสมัคคีทำห่วมกันในมือนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโยฮันบทที่หข้อที่39ถึงข้อที่47พระธรรมโยฮันบทที่หข้อที่39ถึงข้อที่47ก็ได้ปรากฏเรื่องล้าวและเนื้อในดังต่อไปน,นี้ เจ้าทั school, Man, But, point, Và, ้งหลายค้นหาในพระคมภีร์เพราะคิดว่าจะพบชีวิตนิรันดร์แมนพระคัมภีร์นี่แหละที่เป็นพยานให้เฮาแต่ถึงป่านนั้นเจ้าทั้งหลายก็ยังบวอย่างมาหาเฮาเพื่อจะได้ชีวิตเฮาบ่ต้องการรับเอาเกียรติยศคำสมเสยจากมนุษย์แต่เฮาหู้ว่าเจ้าทั้งหลายบ่มีความหักของพระเจ้าในใจเลย เาได้มาในพระนามพระบิดาเจ้าของเขาและเจ้าทั้งหลายก็บอตอนหับเฮาแต่เมื่อคนอื่นมาในาน้ำซืือของตนเองพวกเจ้าก็ตอนหับผู้นั่นแล้วเจ้าทั้งหลายจะเสือได้อย่างไดเจ้าทั้งหลายมักหับเอาเกียรติยศจากมนุษย์ด้วยกันแต่บอซอกหาเกียรติยศจากผู้ที่เป็นพระเจ้าแต่องค์เดียวอย่าคิดว่า เขาฟ้องเจ้าทั้งหลายต่อพระบิดาเจ้ามีผู้ฟ้องพวกเจ้าแล้วคือโมเสสผู้ซึ่งพวกเจ้ามอบความหวังนำนั่นถ้าเจ้าทั้งหลายเสื่อในโมเสสอย่างแท้จริงพวกเจ้าก็คงจะเสื่อในเฮาแล้วเหมือนกันเพราะโมเสสได้เขียนไว้เกี่ยวกับเรื่องเฮาในเมื่อเจ้าทั้งหลายบทเสือ่อเรื่องที่โมเสสเขียนแล้วพวกเจ้าจะเสื่อคำม่อของเขาได้อย่างได ท่านผู้ฟังที่ขลบในผลงานสิ้นเอกเรื่องฮู้จักพระเจ้าของ j จไอแพ e r เกปี1 9ึ6ถึงปี2 0 0พันสาวก้ 9, ถึงผู้เสือในภาคิต4สี่คนซึ่งเป็นที่หู้จักท่านเอินคนเรานั่นว่าผู้เฮ็ดเวียกนักเพื่อพระคำภีโบแมนทุกคนเป็นผู้ห้อมหู้ที่ได้หับการอบหม แต่ละคนฝึกฝนอย่างตั้งใจเพื่อจะหู้จักพระเจ้าโดยการค้นคั้วพระกัมภีร์อย่างเลึกซึ่งคือกับโตัพิ่งที่คุดและกัดเข้าไปในต้นไม้เพื่อเปิดทางแพกเกอร์ให้คอสังเกตอีกว่าการหู้จักพระเจ้าผ่านการศึกษาพระกัมภีรโบเมนสําหรับนักวิชาการเท่านั้นเพิ่นได้กล่าววา่าคนธรรมดาที่อ่านพระกัมภีและฟังคําเทศนา ซึ่งเป็นผู้ที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าจะพัฒนาความสนิทสนุมกับพระเจ้าและพระผู้สวยแหุ้พ้นของเราได้เลิกซึ่งกว่านักวิสาการผู้เซียวสารที่พอใจในความถึกต้องในลักษานาศาสตร์เท่านั้นท่านผู้ฟังที่เคารพน่าเสียดายว่าโบแมนทุกคนที่ศึกษาพระคัมภีรจะเหตุเส้นเดียวกันด้วยความทอมใจโดยมีเป้าหมายที่จะหู้จักพระผู้วยแห่พ้น ให้ดีขึ้นและเป็นเหมือนพระองค์หลายขึ้นในยุคสมัยของพระเยซูเจ้ามีคนหลวงหลายที่อ่านพันธสัญญาเดิมแต่ผัดบหฮู้จากบุคคลที่พระคมภี์กล่าวถึงเจ้าทั้งหลายค้นหาในพระคมภีร์พอคิดว่าจะพบชีวิตนิรันดร์แมนพระคมภีร์นี่แหละที่เป็นพนยานให้เขาแต่ถึงป่านนั้นเจ้าทั้งหลายก็ยังบ่อยากมาหาเฮาเพื่อจะได้ชีวิต ่านผู้ฟังที่คารพเจ้าเคยหูซึกซับสนในขณะที่อ่านพระคัมภีร์เดหรือโบหรือเจ้าเคยยุดศึกษาพระคัมภีร์โบผู้เหดเวียกนักเพื่อพระคัมภีร์ก็เป็นหลายกลัวผู้อ่านพระคัมภีร์พวกเขาอธิษฐานอย่างจริงใจและค้นคว้าพระคัมภีร์อย่างตั้งใจเพื่อเปิดตาและใจให้เห็นความหักของพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่พระคัมภีร์ได้เปิดเผยให้เฮาหู้จัก ท่านผู้ฟังที่ขลบรเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกฐานคิดและใครควรเบ่งน้ำกันว่าเจ้าหู้จักพันธสัญญาเดิมตอนใดแดที่เป็นพญานถึงพระเยซูเจ้าเจ้าต้องพัฒนานิสัยอย่างเพื่อจะกลายเป็นนักศึกษาพะระคมภีร์ที่ดีกว่าเก่า แล้วก็มาถึงส่วงสุดท้ายของมานะประจําวันซึ่งเป็นส่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระบิดาเจ้าโปรดเปิดตาของข้าพระองค์เพื่อจะเห็นพระเยซูในพระคัมภีร์ทั้งหมดเล่มเพื่อข้าพระองค์จะหักเสื้อฟังและหับไส้พระองค์ลายขึ้นข้าพระองค์จึงอธิษฐานโดยความเสื้อในน้ำซื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน